รบกวนถามน้องใบเฟิร์นนะคะประสบการณ์หลังจากที่เราได้ทดลองใช้ตัว Huawei Watch GT เนี่ยค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกชอบค่ะประทับใจมากๆอย่างที่เฟิร์นบอกไปบนเวทีว่าเหมือนเฟิร์นมีผู้ช่วยที่รู้ใจค่ะก็ตั้งแต่ตื่นนอนเลยกิจกรรมต่างๆการออกกำลังกายความเครียดหรือว่าการ tracking การนอนของเราว่าจริงๆเรานอนพอไหมนอนดีแค่ไหนก็ Huawei Watch GT 6 Series เนี่ยก็ช่วยเฟิร์นได้เยอะค่ะ
ค่ะพอลองใช้แล้วเราชอบฟีเจอร์อะไรมากที่สุด
ชอบทุกอันเลยค่ะเลือกไม่ได้จริงๆดีหลายอย่างค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าที่ตอนนี้เฟิร์นตื่นเต้นที่สุดคือการออกกำลังกายมากกว่า100โหมดเนาะมันทำให้เราอยาก explore ลองอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่างเลยค่ะจริงๆชอบเรื่องการนอนและเรื่องความเครียดด้วยเพราะว่ามันใกล้ตัวที่สุดค่ะ
ถ้าให้เลือกหนึ่งอัน
ทำไมต้องเลือกคะในเมื่อเรามีทั้งอัน
ได้ค่ะขอบคุณเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาต้องงานเอาเรื่องงานอีกไหมคะ
แล้ว
ไม่ต้องแล้วอ่ะเอาเฟิร์นจ๋า
จ้ะ
33 ปียังไงฮะ
โอ้โฮ
โอ้ย เลขเบิ้ลเลขสวยมากเลยนะ
เบิ้ลน่ะสิ
เออ
อยู่สนามบินเบิ้ลเลยค่ะกลับมาไม่ทัน ก็ <chuckles> เพื่อนๆแกคงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่บ้านแล้วเขาก็คงจัดดอกมงดอกไม้อะไรกันแต่หนูไม่ได้กลับบ้านค่ะให้เรียกว่าตกเครื่องก็ได้แต่จริงๆยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะคะตกก่อน
เป็นไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้สำหรับเฟิร์นในอายุเลข3 2ตัวเนาะ
เออน่ารักค่ะก็เป็นดีใจที่เพื่อนๆไม่แบบเย้ยวๆเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าปวดกระดูกไปหมดแล้วปีนี้ก็เป็นการแบบนั่งคุยที่บ้านเฮฮา แล้วก็มีเค้กน่ารักๆแต่ว่าปีนี้เค้กทุกก้อนก็จะเป็นรูปหมาหมดเลยค่ะอืม
กับปีนี้ให้ของขวัญตัวเองยังไงบ้างพี่เฟิร์นมีอะไรให้ตัวเองไหมในวันเกิด
ไม่มีเลยนะคะ ใช่ๆว่าหนูไม่ค่อยอยากได้อะไรแหละค่ะก็เลยรวมๆก็ happy เพื่อนๆก็มีทั้งเค้กทั้งของขวัญดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยพอแล้วค่ะ
ระวางเป้ายังไงบ้างเฟิร์นหลังจากนี้แล้วพอการเดินทางของตัวเรามา
ไม่เคยมีเลยอะเป้าเออ
จริงไม่เคยตั้งเป้าเลยเหรอคิดว่าปีหน้าเราจะยังไงดี
นั่นน่ะสิคะหนูไม่มีหนูมีแค่แบบโอเคทำงานที่รับไว้ให้ราบรื่นอยากให้ผลงานดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่นั้นเองค่ะหนูว่าตกคำรอบตอบคำถามรอบนี้ตลอดหนูไม่เคยตั้งเป้าอะไรได้เลยค่ะ
จริงเหรอ คุณพ่อว่าไงบ้าง
คุณพ่อเหรอคะคุณพ่อก็ happy นะคะ
เขาให้เขาอวยพรยังไงเขาให้วันเกิดยังไงเลย
เขาอวยพรให้มีความสุขให้งานประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ทำเค้กให้อันหนึ่งคุณแม่ก็ทำเค้กให้อันหนึ่งเป็นแบบ
จริงเหรอ
เค้กข้าวคลุกกะปิค่ะก็แยกกันอืม
เขาทำเขาลงมือทำด้วยตัวเองเลยเหรอคุณ
คุณพ่อน่าจะสั่งค่ะแต่คุณแม่น่าจะทำเอง
ตัวเองเป็นไงบ้างพอดู
เออ
พ่อแม่ให้ความให้หมายถึงว่าให้ความใส่ใจเราขนาดนี้เลย
เขาเออขอบคุณเขาเสมออะค่ะเหมือนว่าทุกปีเขาก็จะแบบให้แต่ละอย่างเราเนาะก็เป็นเค้กคนละแบบอะไรเงี้ยแต่มันเรียบง่ายแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นความพิเศษที่เรียบง่ายอะค่ะ
แล้วพอปีนี้งานเป็นยังไงบ้างคะพี่เฟิร์น
อะไรนะ
พอปีนี้งานเป็นยังไงบ้าง
งานหฤหันค่ะหฤโหดก็ออกกองอย่างมหากาพย์ค่ะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ค่อนข้างแน่นค่ะ
ละครก็แน่นใช่ไหมคะ
แน่นค่ะ
ซึ่งยังรับอีกได้
อย่างช่วงนี้แบบ
อะไรนะ
ซึ่งยังรับอีกได้
รับอีกในอีกปีครึ่งข้างหน้าได้ค่ะ
เออ พี่รู้นะ
อย่างช่วงนี้
คิวยาวเป็นปีเลยเหรอเฟิร์น
จริงๆค่ะเหมือนเฟิร์นที่เฟิร์นพูดไว้ตั้งนานว่าเฟิร์นรับไว้นานแล้วตอนนี้กำลังทยอยเร่งถ่ายอยู่ปิดไปหนึ่งกำลังถ่ายอีกหนึ่งกำลังจะเปิดอีกหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ
อย่างช่วงนี้เทรนด์ในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนก็มารับยูริอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะลองเล่นไหมพี่เฟิร์นยูริอย่างเงี้ยจับ
เฟิร์น
มีเสนอเข้ามาหรือ
คู่กับใครอะไร
เออ GL อ่ะ
ยัง
ตอนนี้เฟิร์นไม่ติดเลยค่ะเฟิร์นเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าให้คิวตรงเนี้ยรอดพ้นไปก่อนแล้วจะอะไรก็ได้เลยค่ะเฟิร์นยินดีอย่างยิ่ง
เอาก่อน
ถ้าเกิดว่าได้อย่างเงี้ยอยากลองจับคู่กับใครอะในวงการ
อุ้ยใครก็ได้ค่ะจริงลองดูที่เขาคิวว่างพร้อมเราดีกว่า
เออเฟิร์นเคลียร์คิวยังไงก่อนดีกว่าเพราะมันรับ
เฟิร์นยังเคลียร์คิวไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ปัญหาของเฟิร์นก็คือ เฟิร์นพยายามทำทุกอย่างคือพยายามรับทีละเรื่องอะค่ะมันก็เลยแบบค่อนข้าง ไหลไปยาวไม่อยากถ่ายซ้อน
อ่ะแล้วช่องเวลาส่วนตัวของเราเองพอจะเหลือบ้างไหม
หมาเอาไปค่ะเรื่องราวเป็นเช่นนั้น
โอ้โห
นอกจากเรื่องงานแล้วมีเวลาส่วนตัวอย่างอื่นบ้างไหมก่อนเรื่องเราเล่นกับน้องหมา
ช้อปปิ้ง
ไม่ช้อปปิ้งด้วยค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เก็บเงินท่องเที่ยวก็จะมีปลายปีที่จะได้ล็อกไว้ทุกปีปีใหม่ที่
ท่องเที่ยว
อ่า
หนูจะได้หนีไปประมาณแบบสัก2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะกลับมามีเท่านั้นเลยค่ะที่เหลือก็คือออกกองแล้วก็เล่นกับหมาเพื่อนก็จะแบบแวะมาเจอที่บ้านช่วงเวลาแบบหัวค่ำแล้วก็จะกลับเร็วเพราะหนูนอนเร็วจะได้เจอกันประมาณนั้น
เพื่อนเพื่อนไม่แบบชวนเหรอเพื่อนไปข้างนอกไปเที่ยวกันไป
เพื่อน
ปาร์ตี้กันบ้าง
ชวนจนเลิกชวนแล้วค่ะเพราะว่าหนูนอนเร็วจริงๆนางก็จะมาเล่นที่บ้านก่อนช่วงเวลาหนูอาบน้ำแล้วพอหนูอาบน้ำเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องกลับหนูจะนอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่งงาน
โอ้ยเอาที่ไหนมาแต่งล่ะ
นี่มาแรงมาก
เออพูดช็อกเลยเนี่ย
นี่ข้ามขั้นเลยนะเขาไม่ให้มีแฟนเขาแต่ง
เออ
หรือไงต้องสาธุอย่างเงี้ยนะใน
เลย
ตั้งเป้าแต่งงานยังไง
วันหนึ่ง ตั้ง
เออ
เออ
เป้าแต่งงาน25ค่ะ
โอ้โห
เออ
ปัจจุบัน
ฝึกหมอ
ไม่ได้แต่งแล้วผ่านมาแล้ว
33
ฝึกหมอมาแล้ว
เออ
เราได้ไปเช็คไอ้คอมเมนต์ message บางอย่างที่แบบว่าผู้ชายทักมา
เออ
เออ DM
บ้างไหม
ใช่
อะไร
เออ
ไม่ได้เช็คแล้ว
เออดีมาเปิดดูเปิดยังเปิดยัง
เคยเปิดแล้ว
เออมาแบบแปลก
ไม่ไหวค่ะใช่
ไม่ไหวคือ
ไม่ไหวคือก็ยังพูดคำเดิมว่าพูดตรงนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอะไม่เชื่อ
ๆเออ อ่า อ๋อ
ส่งมาเยอะเหรออะไรแบบนั้นเหรอ
เออ เออ
มหัศจรรย์
หรอ
เออ
หลากหลายรูปแบบ
แล้วใครเป็นคนเช็คให้เราเป็นคนดูเองเลย
เคยดูนานมาแล้วแล้วก็
น่าจะ
ไปดูแล้ว
ไม่เอาดีกว่ามันหลากหลายเกิน
เออ
เราส่งให้ผู้จัดการเราดู
ไป ไม่ให้ดูแล้วทุกคนไม่มีใครอยากดูแล้วตอนแรกๆก็ตกใจแหละ
เออ
หลังๆก็เออไม่เปิดดีกว่า
แต่เลขสามของเรานี่โกงอายุอยู่นะ
ยังไงคะ
โกงอายุมาก
เออ
อุ้
จริง
ยเพราะว่าดูแลสุขภาพดีค่ะ
อ่ เราดูแลยังไงก่อนงานก็หนักงานก็เยอะแล้ว
ด้วย เราก็ต้องมีผู้ช่วยที่ดีจัดสรรเรื่องการนอนเรื่องความเครียดเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ค่ะ
ปกติเรา manage ยังไงเวลายังไงในการดูแลความสวยความงามของเราเนี่ยเออ
จริงๆเฟิร์นว่าโชคดีที่ทุกวันนี้เราทำงานมันมีกำหนดระยะเวลาเนาะออกกองก็12ชั่วโมงถ้าไม่แบบผิดพลาดจริงๆเราก็จะมีเวลาจัดการว่าโอเคพรุ่งนี้เราทำอันนี้ก่อนนะกองอาจจะนัด10เราเริ่มออกกำลังกายตอนเช้าวางแผนทานอาหารอะไรอย่างงี้
คือเฟิร์นจะไม่ขาดการออกกำลังกาย
ก็แล้วแต่ช่วงค่ะจริงๆถ้าขาดมากสุดเฟิร์นออกกำลังกายเฟิร์นมีลู่วิ่งที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้ลำบากมากนักใช่
อาหารการกินเข้มงวดไหม
เออ
อาหารการกินก็ถ้าเกิดว่าลำบากมากในการออกกองหนูก็จะเป็นไข่ต้ม
ใช่
โอ้
หยอกซอสเอาอยู่ได้ค่ะเป็นคนกินง่าย
ต้องจบ
ไข่ต้มจบ3มื้อยังได้เลยค่ะ
เราไม่ถึงขั้นแบบกินทุกอย่างไหมหมูกระทะอะไรมันกินไหม
กินได้หมดค่ะแต่หมูกระทะบางทีออกกองเขาไม่มีให้เราอาจจะขอไข่ต้มแล้วจะได้ความ
ส้มตำ
พกไป
เมตตาค่ะ
พกไป
ใช่
แต่เหมือนว่าเราดูแลร่างหุ่นอะไรแบบว่าได้แบบ
เออ
ไม่ได้แค่เปลี่ยนทั้งหน้าตารูปร่างทุกอย่างเฟิร์นไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก
มันก็มีช่วงขึ้นลงนะคะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูก็แบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหลุด routine เรามากอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมอะเฟิร์นในการที่แบบดูแลตัวเองให้ได้เป๊ะขนาดนั้น
ไม่ยากนะคะ เฟิร์นว่าเฟิร์นสบายๆกับตัวเองมากกว่าเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเคยที่ผ่านมาตอนเด็กๆมีช่วงที่เครียดมากแล้วก็พอหลุดความแบบเคร่งครัดของตัวเองก็กินเยอะอะไรมากไปน้อยไปก็ไม่ดีเฟิร์นรู้สึกว่าตอนนี้ก็ปล่อยไปตาม ที่มีความสุขด้วยแล้วก็มีวินัยด้วยมันก็เลยไม่ได้แบบขึ้นลงหนักหนาอะไรมากค่ะ
คำว่าซูเปอร์สตาร์นี่มันทำให้เราจะต้อง
สตาร์ฟตัวเองไว้
โฟกัส สตาร์ฟตัวเองไว้โฟกัสตัวเองไว้ตรงนั้น
หนูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ด้วยแหละค่ะ
อ่ะเธอสวยขนาดนี้ไม่ซูเปอร์สตาร์เรื่องอะไรคะ
หนูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่หนูกังวลจริงๆเป็นวินัยและความ continue ของตัวละครหนูมากกว่าหนูรู้สึกว่าถ้าหนูวิ่งวิ่งอยู่แล้วหนูผอมวิ่งหนีผู้ร้ายอีกทีแล้วหนูอ้วนคนดูจะแบบ <laughs> อ้าวโดดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูอาจจะรักอาชีพนักแสดงมากกว่าเลยทำให้เราแบบใส่ใจดูแลตัวเองแต่ว่าไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์อะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าความเป็น number one ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่เคยแล้วตอนเด็กๆแล้ววิ่งวิ่งแล้วอ้วนวิ่งแล้วผอมแล้วดูตัวเองแล้วแบบอ้าวโดดนี่เวลาเขาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พูดไปก็กลัวทำไม่ได้อีกเรื่องหน้าอย่าจับผิดนะคะ
โอเค
โอเคครับเฟิร์นขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะเดี๋ยววันเสาร์มีอะไรคุยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันเสาร์ทำอะไรอ่ะ
เออ
วันเจอวันเสาร์จะมีงานไง
เฮ้ยดูอุ๊ยอันนั้นหนังโฆษณาตลกนะ
เออ
หล่อแต่มัน ไปหาประเด็นให้ฉันด้วยนะ มีใหม่ออกมา